ในสวนเล็กๆ หลังบ้านคุณยาย มีเมล็ดพันธุ์เม็ดเล็กๆ ชื่อนิรันดร์นอนฝังอยู่ในดินมาหลายเดือนแล้ว ดินแปลงนี้มีเมล็ดพันธุ์อีกหลายตัว ที่ต่างก็รอวันที่จะได้งอกออกมาเป็นต้นไม้ เมล็ดพันธุ์ตัวแรกชื่อ รีบร้อน เป็นเมล็ดที่ใจร้อนมาก เมื่อไหร่ที่มีน้ำฝนโปรยลงมาเพียงเล็กน้อย มันก็พยายามจะงอกทันที ไฮ้น้ำมาแล้ว รีบร้อนร้องดังขึ้นมา ต้องรีบงอกเดี๋ยวนี้เลย ไม่อย่างนั้นจะไม่ทันเพื่อนๆ แน่ๆ เมล็ดพันธุ์ตัวที่สอง ชื่อเซงแซ เป็นเมล็ดที่ชอบแกล้งเพื่อนๆ ฮ่าฮ่าฮ่านิรันดร์ยังไม่งอกอีกเหรอ เซ็งแสหัวเราะใส่นิรันดร์เมล็ดพันธุ์ที่ดีต้องรีบงอกแล้วนะ เธอคงเป็นเมล็ดที่งอกไม่ได้แน่ๆ เมล็ดพันธุ์ตัวที่สามชื่อ ปัดโท ก็เข้าร่วมล้อเลียนด้วย ใช่แล้วใช่แล้ว ข้าว่าเมล็ดนิรันดร์นี่คงเป็นเมล็ดเสีย มันไม่มีชีวิตจิตใจแล้วแหละ ปัดโทผู้เสียงดัง ดูเพื่อนๆที่อื่นสิ หลายตัวงอกเป็นต้นอ่อนไปแล้ว นิรันดร์ฟังเสียงเยาะเย้ยจากเพื่อนๆแล้ว รู้สึกเศร้าใจมาก แต่ลึกๆในใจมันรู้ว่าตัวเองไม่ได้เป็นเมล็ดเสีย มันรู้สึกได้ว่าพลังงานในตัวยังมีอยู่ เพียงแต่ยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น ข้าไม่เป็นเมล็ดเสีย นิรันดร์พูดกับตัวเองเบาๆ ข้าแค่รอเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่รู้ว่าเวลานั้นคือเวลาเมื่อไหร่ วันเวลาผ่านไป เมล็ดพันธุ์หลายตัวที่รีบร้อนงอกออกมา ก็เริ่มพบกับปัญหา บางตัวงอกออกมาในช่วงที่แสงแดดร้อนจัดทำให้ต้นอ่อนเหี่ยวแห้งตายไป บางตัวงอกในช่วงที่ฝนตกหนักทำให้รากยังอ่อนแอเสียหายจากน้ำท่วม รีบร้อนที่งอกเร็วที่สุดก็เริ่มสำนึกผิด โอ้ย ทำไมข้าถึงรีบร้อนจังเล่า ตอนนี้ข้าอ่อนแอมาก แสงแดดร้อนจนข้าเหี่ยวแห้งไปแล้ว นิรันดร์ยังคงนอนอยู่ในดินอย่างสงบ แม้ว่าจะได้ยินเสียงครวญครางของเพื่อนๆ ที่งอกออกมาแล้วประสบปัญหา แต่มันก็ยังอดทนรอเวลาที่เหมาะเสมออย่างเข้มแข็ง มันเชื่อว่าธรรมชาติจะบอกมันเองว่าเมื่อไหร่คือเวลาที่เหมาะสม เดือนต่อมาสถานการณ์ในสวนเริ่มเปลี่ยนไป ฝนที่ตกลงมาช่วงแรกก็เริ่มแผ่วลง แสงแดดเริ่มร้อนจัดขึ้น เมล็ดพันธุ์หลายตัวที่งอกออกมาแล้ว เริ่มต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด เซ็งแส่ที่เคยหัวเราะใส่นิรันดร์ตอนนี้กลับร้องไห้เศร้าใจ อุ๊ย ร้อนจัง รากข้ายังอ่อนแอ หาน้ำได้ไม่พอ เซ็งแสพูดเสียงแผ่วเบา ข้าอยากจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ยังไม่งอกเหมือนนิรันดร์บ้าง ปัดโทษที่งอกออกมาเป็นต้นอ่อนแล้วก็เริ่มเหี่ยวแห้ง ทำไมข้าถึงรีบร้อนจังเล่า ถ้าข้าอดทนรอเหมือนนิรันดร์บ้าง คงไม่ต้องมาทุกข์ทรมานแบบนี้ ปัดโทษเสียใจกับการกระทำที่ผ่านมา นิรันดร์ได้ยินเสียงครวญครางของเพื่อนๆ แล้วรู้สึกเศร้าใจไปด้วย แต่มันก็ยังอดทนรอต่อไป ในใจมันเริ่มเข้าใจว่าทำไมตัวเองถึงยังไม่งอก ข้าเริ่มเข้าใจแล้ว นิรันดร์คิดในใจ ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ชนิดหนึ่งที่ต้องรอฤดูที่เหมาะสม ข้าไม่ใช่เมล็ดเสีย แต่ข้าเป็นเมล็ดที่มีจังหวะของตัวเอง วันหนึ่ง คุณยายเจ้าของสวนเดินมาดูแปลงดิน ท่านเห็นเมล็ดพันธุ์หลายตัวที่งอกออกมาแล้วเหี่ยวแห้ง ท่านถอนใจ อ้าว ทำไมปีนี้เมล็ดพันธุ์งอกเร็วจังเล่า ยังไม่ถึงฤดูที่เหมาะสมเลยนี่ คุณยายนั่งลงข้างแปลงดิน และพูดกับเมล็ดพันธุ์ที่ยังไม่งอก เมล็ดเก่งๆเอ๋ย ยายรู้ว่าเจ้าอยู่ในดินนี่ เจ้าอดทนรอเวลาที่เหมาะสมได้ดีมาก คุณยายพูดด้วยเสียงอ่อนโยน อีกสักพักเดียวจะถึงฤดูที่เหมาะสมแล้ว ตอนนั้นเจ้าจะได้งอกเป็นต้นไม้ที่สวยงามแล้ว นิรันดร์ฟังคำพูดของคุณยายแล้ว รู้สึกอบอุ่นใจมาก มันเข้าใจแล้วว่าการรอคอยของตัวเองไม่ได้เป็นเรื่องผิด แต่เป็นเรื่องที่ถูกต้อง หลังจากนั้นไม่นาน ฝนเริ่มตกอย่างสม่ำเสมอ อากาศเริ่มเย็นลงเล็กน้อย แสงแดดไม่ร้อนจัดเหมือนเดิม นิรันดร์รู้สึกได้ว่า เวลาที่รอคอยมานานกำลังจะมาถึงแล้ว ใช่แล้ว นี่คือเวลาที่เหมาะสม นิรันดร์รู้สึกตื่นเต้น ข้ารอมานาน ตอนนี้ข้าพร้อมจะงอกแล้ว ในใจนิรันดร์เต็มไปด้วยความภูมิใจ ที่ตัวเองได้อดทนรอคอยมาจนถึงจุดนี้ แม้ว่าจะถูกเยาะเย้ย และต้องเผชิญกับความเหงา แต่มันก็ยังคงเชื่อมั่นในตัวเอง เมื่อฤดูที่เหมาะสมมาถึง นิรันดร์เริ่มรู้สึกว่าพลังงานในตัวเริ่มเปลี่ยนแปลง ความอบอุ่นและความชุ่มชื้นของดินทำให้มันรู้สึกพร้อมที่จะงอก ถึงเวลาแล้ว นิรันดร์พูดกับตัวเองด้วยความมั่นใจ เวลาที่ข้ารอคอยมานานกำลังจะมาถึงแล้ว ในคืนหนึ่ง เมื่อฝนโปรยปรายตกลงมาอย่างอ่อนโยน นิรันดร์เริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังเปลี่ยนแปลง รากเล็กๆ เริ่มงอกออกมาจากตัวมัน ไผ่อ่อนเล็กๆ เริ่มโผล่ขึ้นมาจากดิน ว้าว นิรันดร์งอกแล้ว เซ็งแส่ที่เหลือแต่ต้นแห้งแล้งร้องออกมาด้วยความประหลาดใจ ข้าคิดว่าเมล็ดนิรันดร์เสียแล้วซะอีก ปัดโทษที่เกือบจะแห้งตายแล้วก็พูดเสียงแผ่วเบา นิรันดร์เธอไม่ใช่เมล็ดเสีย เธอเป็นเมล็ดที่ฉลาดที่สุดในพวกเรา นิรันดร์งอกออกมาอย่างแข็งแรง เพราะมีรากที่แข็งแรงและพร้อมกับสภาพอากาศที่เหมาะสม ใบอ่อนของมันเขียวขจีสวยงาม ลำต้นแข็งแรง จนนกต่างๆ มาทำรังอาศัยอยู่ วันต่อมา คุณยายเดินมาดูสวน แล้วตกใจดีใจมาก อ้าว ต้นไม้ต้นนี้งดงามจังเลยนะ ต้นนี้แข็งแรง ใบเขียวขจีสวยงาม แล้วรากก็แข็งแรงด้วย คุณยายมองดูต้นไม้อื่น ๆ ที่เหี่ยวแห้งแล้วถอนใจ ต้นพวกนี้งอกเร็วเกินไป ยังไม่ถึงฤดูที่เหมาะสม เลยทำให้อ่อนแอ แต่ต้นนี้เก่งมาก รู้จักรอเวลา เมื่อเวลาผ่านไป นิรันดร์เติบโตขึ้นเป็นต้นไม้ที่สวยงามและแข็งแรงที่สุดในสวน มันมีใบเขียวขจีปกคลุมไปทั่วกิ่งก้าน ดอกไม้สีสวยบานสะพรั่ง กิ่งก้านแข็งแรงมาก จนนกต่างๆ มาทำรังอาศัยอยู่ เซ็งแส่และปัดโทษที่เหลือแต่ต้นแห้งแล้ง รู้สึกเสียใจมาก นิรันดร์เรารู้สึกผิดที่เยาะเย้ยเธอ ทั้งสองพูดพร้อมกัน เราไม่ควรรีบร้อน และไม่ควรหัวเราะใส่เธอ นิรันดร์ซึ่งตอนนี้เป็นต้นไม้ใหญ่แล้ว ส่ายกิ่งก้านเบาๆ ด้วยความเมตตา ไม่เป็นไรเพื่อนๆ ตอนนี้เราต่างก็เข้าใจแล้วว่า การรอคอยเวลาที่เหมาะสมมีความสำคัญมากแค่ไหน คุณยายเดินมาใต้ร่มเงาของต้นนิรันดร์แล้วพูดกับหลานๆที่มาเล่น ลูกๆเอ๋ย ยายจะเล่าให้ฟังนะ ต้นไม้ต้นนี้สอนเราว่า การรอคอยเวลาที่เหมาะสมเป็นเรื่องสำคัญมาก ไม่ควรรีบร้อนหรือเปรียบเทียบกับคนอื่น หลานๆของคุณยายฟังด้วยความตั้งใจ ใช่ค่ะคุณยาย เราจะอดทนรอเวลาที่เหมาะสมเหมือนต้นไม้ต้นนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การอดทนและการรอคอยเวลาที่เหมาะสม เป็นคุณธรรมที่สำคัญมาก เหมือนกับหลักพระธรรมในพระพุทธศาสนา ที่สอนเรื่องขันติบารมี หรือความอดทน และกาลัญญุตา หรือการรู้เวลาที่เหมาะสม เมื่อเราอดทนรอคอย และไม่รีบร้อนเปรียบเทียบกับคนอื่น เราจะเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรงและสมบูรณ์ เหมือนนิรันดร์ที่รอเวลาที่เหมาะสม จนกลายเป็นต้นไม้ที่สวยงามที่สุด ทุกสิ่งในโลกนี้ต่างมีจังหวะเวลาของตัวเอง การเรียนรู้ที่จะอดทนรอคอย จึงเป็นปัญญาที่ยิ่งใหญ่